นิทานจีนพร้อมสุภาษิตสอนใจตอนถุงเงิน เรื่องนี้เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งชื่ออาป่วย อาป่วยเป็นคนที่ขยันขันแข็งและทำงานเก็บเงินมานาน ซึ่งเงินที่เขาหาได้ เขาก็จะเก็บหอมรอมริบเอาไว้ส่วนหนึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนของเขามาหาเขาก็ได้ต้อนรับเขาเป็นอย่างดี อาป่วยเจ้าทำงานมาก็ตั้งหลายปี มีเงินเก็บอยู่ก็มาก พวกเราลองออกผจญโลกกว้างกันเถิด ทีแรกอาป่วยเองก็ไม่อยากจะไปสักเท่าไหร่นัก แต่ยิ่งพูด เพื่อนเขาก็ยิ่งคอยตาม ในที่สุดเขาจึงตัดสินใจออกเดินทางไปท่องเที่ยวกับเพื่อนๆของเขา โดยที่เขาก็นำเงินเก็บของเขาทั้งหมดติดตัวไปด้วย เพื่อที่จะได้กินได้ใช้อย่างสบาย ไม่ต้องตกระกำลำบาก ระหว่างการเดินทางนั่นเอง อาป่วยและเพื่อนๆได้อาศัยเรือบรรทุกสินค้าจากเมืองหนึ่งไปเมืองหนึ่งทางแม่น้ำ ซึ่งระหว่างทางอาป่วยเองก็ซื้ออาหารและเหล้ามาดื่มกินกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน และก็ยิ่งทำให้อาป่วยคิดว่าการออกเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางที่คุ้มค่าเสียจริง ระหว่างทางที่ทั้งหมดกำลังกินดื่มกันอย่างสนุกสนานนี้เอง เรือที่พวกเขานั่งโดยสารมาก็ไปชนกับตอไม้เข้า ทำให้เรือรั่ว ทุกคนจึงต้องกระโดดลงเรือเพื่อว่ายน้ำไปที่ฝั่งเพื่อเอาชีวิตรอด สำหรับอาป่วยนั้น การว่ายน้ำในแม่น้ำในระยะทางเพียงเท่านี้ นั้นไม่ใช่เรื่องยากลำบาก เพราะร่างกายของเขานั้นมีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก เขาจึงไม่คิดกังวลเหมือนกับคนอื่นเลย เมื่อทุกคนกระโดดลงไปแล้ว เขาจึงกระโดดลงเรือด้วยความมั่นใจว่าจะสามารถว่ายไปที่ฝั่งได้อย่างปลอดภัย แต่อนิจจาอาป่วยกระโดดลงจากเรือแทนที่จะว่ายน้ำได้เหมือนเคย เขากลับจมดิ่งลงไปใต้แม่น้ำ เมื่อเพื่อนของเขาเห็นจึงรู้ว่ามันเป็นเพราะถุงเงินที่อาป่วยผูกไว้ที่เอวนั่นเอง เขาจึงร้องตะโกนบอกกับอาป่วยว่า อาป่วย ถุงเงินของเจ้าถ่วงอยู่ กดมันทิ้งไปเสียเอาชีวิตรอดเถอะ แต่ด้วยความเสียดายเงินที่สะสมมาทั้งชีวิต อาป่วยจึงพูดกลับไปว่า เจ้าไม่ต้องไปห่วงหรอก ข้าแข็งแรง สามารถว่ายทั้งทั้งที่มีถุงเงินอยู่ เมื่อป่วยยืนยันเช่นนั้น เพื่อนจึงปล่อยเขาว่ายต่อไป แต่ก็ดูเหมือนว่ายิ่งว่ายถุงเงินก็ยิ่งหนักขึ้น อาป่วยจึงว่ายน้ำได้อย่างเชื่องช้าแม้ว่าจะออกแรงมาก จนคนขืดจนคนอื่นๆ มาถึงฝั่งแล้ว เขาก็ยังว่ายไม่ไปไหน เพื่อนๆของเขาจึงร้องตะโกนให้ปลดถุงเงินทิ้งซะ แต่อย่างไรเขาก็ไม่ยอม จนสุดท้ายอาป่วยก็หมดแรงจมน้ำลงไปพร้อมกับถุงเงินของเขาเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เงินหาใหม่ได้แต่ชีวิตหาใหม่ไม่ได้